สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับวันนี้มาค่ำๆอีกสักองค์หนึ่งเนาะพอดีติดลมจากคลิปที่แล้วแล้วก็เลยเห็นองค์นี้ยังไม่ได้ลงเลยนะครับผมต้องไม่เอามาลงดีกว่าเนาะเผื่อบางคนไม่รู้ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยเนื้อนี้มีนะเออนะครับผม อ่ะมาครับแล้วก็ถามว่าเออเฮ้ยเนื้อนี้มีนะแล้วก็ดูยังไง ทำไมถึงบอกว่าเป็นวัดนั้นวัดนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดเลยดีกว่า พระองค์นี้นะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดผมขออนุญาตวัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะเพิ่งเพิ่งวัดมานะครับ พระองค์นี้เนี่ยจำไม่ได้แล้วได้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 พระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับถึง หนึ่งจุดสาม เซนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม อืมประมาณนี้เอาเป็นว่า หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับความกว้างนะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับส่วนความยาวหรือความสูงอยู่ที่สองเซนติเมตร บวกลบอย่างละหนึ่งมิลนะครับผมอาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงหรืออาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงพิมพ์นี้บอกได้เลยว่าตัดชิดบอกได้เลยพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นการปั๊มกดแม่พิมพ์ชิดนะครับผม ดูดีๆนะพระองค์นี้ท่านดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะให้สักห้าวินาทีนะครับให้ท่านลองนึกนึกภาพดูนะครับว่าพระองค์นี้เป็นของวัดไหนเออนะครับพระแม่นางกวักนะเออพระแม่นางกวักองค์นี้ ออกที่ไหนเป็นของที่ไหน นะครับบอกใบ้ไว้นิดนึงว่าเก่าครับ พระองค์นี้ออกปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับผมเป็นเนื้อดินเออเป็นเนื้อดิน นะครับห้าวิครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลานะครับผมขออนุญาตบอกเลยครับเพราะว่ามันค่ำแล้วดึกแล้วเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะค่ำมากไง อ่ะมาครับพระองค์นี้ดูนะก่อนอื่นผมจะให้ดู body ก่อนดู body นะครับ ดูพระแม่นางกวัก body นะครับนะครับดูองค์พระนะครับ body เป็นของหลวงพ่อไหนครับวัดไหนครับนะครับทางประจวบครับทางประจวบ นะครับครับองค์นี้เป็นพระแม่นางกวัก วัดมฤคทายวันเนื้อดินครับ สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นเนื้อดินที่ขออนุญาตนะผมกล่าวเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะหาว่าอะไรๆก็หายาก ลองหาดูก่อนครับแล้วค่อยมาว่ากันนะครับผมพระองค์นี้เป็นเนื้อดินที่หายากหนึ่งในพิมพ์หายากหนึ่งหนึ่งในเนื้อที่หายากอะนะครับของวัดมฤคทายวันนะครับที่สร้างโดยท่านหลวงปู่นาคนะครับนะครับวัดมฤคทายวันนะครับผมไม่ใช่หลวงปู่นาควัดระฆังนะเออนะครับผม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะพบน้อยเจอน้อยแต่ราคาจับต้องได้จริงๆแล้วราคาเนี่ยผมตามไม่ทัน ผมมักจะอิงราคาเมื่อหลายปีก่อนอิงราคาเมื่อสิบปีที่แล้วหรือว่า เจ็ดแปด ปีหรือว่าสิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็เอามาแบ่งให้เอามาแบ่งกันเก็บนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกหน้าพลิกหลังให้ดูนะพระองค์นี้นะครับผมสร้างในยุคเดียวกันนะครับต้องบอกว่าในยุคเดียวกันนะ ใกล้ๆเคียงกันหลวงพ่อปานหลวงพ่อโหน่งหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด เออนะครับแต่อาจจะเก่ากว่านิดนึงนะครับผมนะครับ แต่อยู่ในยุคเนี่ยแน่ๆเลยในยุคเดียวกันกับของหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อโหน่งก็คืออยู่ปีประมาณเนี่ยแหละครับหกกว่าเจ็ดกว่า และ และการพิมพ์หรือเนื้อหาเนี่ยนะครับก็จะใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพียงแต่ผิดกันตรงที่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเขาฟ้องแล้วว่าอ้าวดูอย่างนี้นะครับพิมพ์ทรงองค์นี้เห็นไหมครับแม่นางกวักอย่างเงี้ยดูยังไงก็รู้แล้วหลายๆท่านที่เล่นข้ามวอร์ดกับการ เล่นหาพระเครื่องหรือว่าสะสมพระเครื่องอย่างผมสะสมมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหมครับผมก็จะรู้หมดเลยว่าอะไรอะไรเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ย เพราะผมก็ศึกษาไงผมก็ศึกษามาเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ เอาแท้ไว้ก่อนนะครับไม่รู้ที่ก็ไม่เป็นไรเอามาไว้ก่อนตอนหลังพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยถึงจะได้รู้ไงว่าอ๋อเป็นที่นั้นที่นี้โชคดีว่า เราดูเก๊แท้เป็นไง ก็คือพูดง่ายเลยนะดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นจบเลยนะครับผมนะครับก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าเราได้เราก็ได้กับตัวเราเองเราไม่ต้องไปถามใครไงนะถ้าเราเสียเนี่ยบางทีเขาทำให้เราเสียหรือบางทีเราก็เสียเพื่อตัวเราเองนะครับโอเคผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่า <coughs> ไม่ได้หมายถึงว่าให้ท่านมาเสียนะไม่ใช่นะพระมันดูง่ายอยู่แล้วไงมันดูง่ายเดี๋ยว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 ส่องให้ดูนะครับผม อ่ะ นี่คือพระนะครับ แม่นางกวักวัดมฤคทายวันซึ่งมีน้อยพบน้อยมากหาคนขายก็ยาก นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเจอแต่พระองค์เนื้อผงน้ำมัน นะครับแล้วก็ซื้อขายกันเป็นผงน้ำมันเยอะมากเนื้อดินไม่ค่อยมีใครขายกันเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเขาเก็บเก่งหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาหวงกันนะครับผมนะครับ ผมขออนุญาตเปิดราคาเลยนะมันค่ำแล้วนะใครเอาได้ก็เอาแล้วกันนะเอาไม่ได้ก็ถือว่าเรามาดูกันนะครับผมเราไม่ว่ากันนะครับ อ่าถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนะครับมียันมีอะไรด้านหน้าด้านหลังมียันไม่ไม่มียันหรือว่าอ่าหลังเรียบหลังเรียบก็จะถูกหน่อยหลังยันก็จะแพงหน่อยองค์นี้ก็เป็นหลังเรียบเพราะเป็นเนื้อดินนะนะเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าเป็นหลังยันนะครับพระวันตุเมมั่งอะไรบ้างนะอย่างเงี้ยหลังยันสามยันยันใบพัดมั่งอะไรเงี้ยจะแพงนะครับก็ตั้งแต่ ห้าพัน อัพขึ้นไปถึงเป็นหมื่นนะครับผม แล้วก็มีทั้งองค์ขนาดจัมโบ้แม่นางกวักนะครับผมนะครับที่ท่านโด่งดังมากทางด้านค้าขายพูดง่ายดีกว่าหลวงปู่นาคเก่งมากทางด้านเมตตานะครับเมตตามหานิยม เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อที่เก่งมากด้านเมตตาค้าขายเยี่ยมนะครับผมนะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับใครเอาได้เอาเอาไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับผมเป็นพระที่เก่าและหายากองค์นี้เอาไปนะครับผมถ้าคิดว่าแพงผ่านไม่ว่ากันองค์นี้เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทอืม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับในสภาพนี้นะองค์พระลั่นนะครับผมลั่นหน่อยหนึ่งนะครับนะครับแค่นี้เองนะนอกนั้นเต็มหมดนะครับผมองค์พระลั่นแต่ว่า อ่าทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับสวยๆเมื่อเมื่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนรู้สึกสวยๆยี่สิบห้าเออก็คือ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สวยๆนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพราะว่าไม่เคยเจอใครเอามาขายอีกเลยนะครับผมเลยยึดหลักเอาประมาณว่าสิบกว่าปีก่อนก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับแต่องค์เนี้ยผมว่าแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ใน section แรก section ต่อไปก็อาจจะถึงอาจจะถึง สามพัน น่ะพูดง่ายๆนะครับแต่แต่ตอนนี้เอาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย พอ section ต่อไปอาจจะ สองพันห้าร้อย ตามเขาเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีก่อนเนาะอ่ะไปเอาเป็นว่าองค์นี้ใครเอาเอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับลูกค้าเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมไม่บวกลบเพิ่มใดๆนะครับผมถ้ามีเศษเดี๋ยวปัดให้โอเคเป็นนั้นเข้าใจเนาะใครต้องการนะครับผมรีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผมห้ามส่งผ้าอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้นะครับผมโอเคเป็นเข้าใจ ก็แปลว่าใครต้องการเช่าพร้อมเช่าพร้อมโอนพร้อมบูชาก็แคปหน้าจอมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันโคตรเก่าอืมโคตรไม่ไม่ไม่หยาบนะครับผมนะครับโคตรเก่าเนื้อเดียวกับหลวงพ่อโหนงเลยในยุคเดียวกันน่ะนะครับเนื้อเดียวกับหลวงพ่อโหนงเนื้อคล้ายๆกับหลวงปู่ยิ้มเนื้อคล้ายๆกับอ่าของของหลวงพ่อปานเพียงแต่ว่าหลวงพ่อปานเนี่ยเนื้อจะหยาบกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อน นะครับ พระอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายตาเปล่านะใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับดูไม่ดีดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่าครับนะครับแค่ท่านเข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับผมเช่าบูชาไปก็ขอบคุณพระหนาด้วยนะโหได้หนาเป็นปึกเลยอะนะครับธรรมชาติเห็นไหมครับการปาดการอะไรเนี่ยนะครับจริงๆสมัยก่อนเขาจะเรียกหลังประทุนด้วยซ้ำและรอยนิ้วมือกดเห็นไหมครับ รอยนิ้วมือกดชัดๆเลยนะครับนั่นจะขึ้นลาแล้วเห็นไหมครับก็ลองคิดดูปีหกกว่าพูดง่ายดูเลยครับจะขึ้นลาแล้ว เนี่ยปีหกกว่า เอาไว้เป็นไอดอลดูตัวอย่างของอ่าพระที่มีราคาแพงๆอย่างเช่นหลวงปู่บุญหลวงพ่อโหนงหลวงหลวงหลวงพ่อปานได้เลยเนี่ยคาลาลาขึ้นแล้วเนี่ยลาขึ้นแล้วเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจครับ นะ พระอย่างนี้นี่แบบแท้ตาเปล่าครับนะครับ เดี๋ยวหดลงมาอีกนิดนึงก่อนเนาะ เนื้อแน่นปึกเนื้อสวยครับนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับลาขึ้นแล้วอ่ะ ขี้ลาขึ้นแล้วอะนะครับ ก็ลองคิดดูตั้งแต่ปีหกสองนะครับไปถึงปีหกหกนะครับแล้วเนื้อดินของวัดมลึกไม่ค่อยเจอนะนี่ถ้าเกิด body ไม่ใช่นี่นะงงเป็นไก่ตาแตกเลยไม่รู้ออกที่ไหนเลยนะครับพอดี body เขาเป็นอย่างนี้เลย body เขาบอกเลยฟ้องเลยว่า องค์พระนะครับองค์แม่นางกวัก body เขาฟ้องเลยว่าของวัดมฤคทายวันครับ นะครับผมโอเคเนาะ เอาได้เอานะ อันเนี้ยมันมันดีสองอย่างคือเมตตาค้าขายหนึ่ง อีกอย่างคือเก็บไว้เป็นไอดอลตัวอย่างของเนื้อดินที่เก่าๆนะครับ เนื้อดินที่เก่าๆนะครับตั้งแต่ปีห้ากว่าหกกว่าขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าส่วนผสมใกล้เคียงกันนะก็จะออกใกล้เคียงกันหมดเลยแบบนี้เลยในยุคเดียวกันนี่แหละ นะ น่าเก็บมากครับนะครับราคาก็แค่ หนึ่งพันแปดร้อย เองนะครับลูกค้าเก่ายังได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเนาะมาคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปนะครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ